น้ำตัวไหนครับ
ผมน่ารัก หนู
กอวุฒิชัยป่ะ
ซ้อมพิชัยครับ
<laughs> ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ไฟต์นี้ซ้อมมาหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แจ็คกี้ยิมครับ
อ่าอยู่ที่จังหวัด
สกลนคร
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
พี่ๆน้องๆครับ
กับพวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วน่ารัก
ครับ สิบห้า
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบปลายครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
วันนี้น่ารักต้องมาเจอวราพลเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ยังครับ
ไม่ได้ดูด้วยและเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขา
ครับ ครับ
วางเกมวางแผนยังไง
ก็ไปแก้บนเวที
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราเนาะไปแก้เอาไว้อาวุธบนเวทีเลยล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ไปเราต่อยรังสิตครับ
ที่นี่เหรอวันนั้นวันนั้นต่อยใคร
ดาวเสด็จครับ
เปรมั่ง
ชนะน็อกครับ
ชนะเราไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
โลร้อยห้า
ร้อยห้าวันนี้ต่อยร้อยสามเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
สองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
ยี่สิบกว่า
คนจังหวัด
สกลนคร
เด็กสกลเลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เชียร์น่ารักสอบพิชัยด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะไปฝากนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ